สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีดราม่าระดับโลกมาเล่าให้ฟัง บอกเลยว่ามันกว่าซีรีส์ Netflix อีก เพราะเป็นเวทีใหญ่ระดับสหประชาชาติ เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศไทย ลุกขึ้นสวนกลับกัมพูชาแบบไม่กลัวหน้าแตก ดุเดือด เผ็ดร้อน จนทางห้องประชุมต้องหันมาฟังกันตาโต ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ ครั้งที่ แปดสิบ ที่นครนิวยอร์ก โอ้โห เวทีนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน นายปรักสุคน รัฐมนตรีต่างประเทศ และรองนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา จัดเต็มใส่ไทย พยายามโชว์บทเหยื่อสุดๆ กล่าวหาว่ากัมพูชาถูกเพื่อนบ้านคุกคาม ถูกยั่วยุ แถมยังอ้างว่ามีการใช้กำลังแทนการเจรจาอีกด้วย แต่ฟังไปฟังมา เอ๊ะ ไม่พูดชื่อไทยตรงๆ แต่ก็รู้กันทั้งโลกว่าแซะใครอยู่ ไม่ต้องเดาก็รู้ แถมยังมีการพยายามพาทูตกับสื่อต่างประเทศไปดูพื้นที่ที่อ้างว่าถูก เอฟ สิบหก ไทยโจมตีพลเรือน เพื่อปั้นหลักฐานโชว์อีกด้วย ทีนี้ถึงคิวไทยบ้าง นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีต่างประเทศไทยของเราลุกขึ้นทันทีแบบไม่ต้องคิดนาน ตอบกลับเดือดเป็นไฟ ท่านชี้ชัดเลยว่ากัมพูชานี่แหละเล่นบทเหยื่อ แถมบิดเบือนความจริงสุดๆ โดยเฉพาะเรื่องปะทะชายแดน และไฮไลท์เด็ด นายสีหศักดิ์เน้นหนักว่าเหยื่อที่แท้จริงคือทหารไทยกับพลเรือนผู้บริสุทธิ์ที่ถูกจรวดจากกัมพูชาเล่นงานเต็มๆ ไม่ใช่ใครอื่นเลย นอกจากสวนกลับแบบเจ็บจี๊ดแล้ว ยังตอกย้ำด้วยว่าไทยมีสิทธิ์เต็มที่ในการปกป้องอธิปไตยตามกฎบัตรสหประชาชาติด้วยนะจ๊ะ ไม่ได้เล่นนอกเกมแต่อย่างใด และยังทิ้งคำถามแรงๆให้กัมพูชาคิด จะเลือกอะไร จะไปต่อบนเส้นทางความขัดแย้ง หรือจะหันมาเลือกสันติภาพสักที งานนี้เสียงตอบรับจากนานาชาติคือแบบปรบมือดังลั่นทั้งห้อง ปรบมือจริงนะไม่ใช่มารยาทนะ คือเห็นด้วยชัดๆว่าไทยพูดด้วยข้อเท็จจริง ไม่ใช่การบิดเบือน และที่นานาชาติออกมาสนับสนุนไทยในครั้งนี้ ถือเป็นชัยชนะทางการทูตแบบเน้นๆเลยล่ะครับ มันตอกย้ำชัดเจนว่า ไทยเดินตามข้อเท็จจริง และมีเหตุผล ไม่ได้มาโวยวายลอยๆ และที่สำคัญการที่รัฐมนตรีต่างประเทศไทยสวนกลับแบบเฉียบขาด ไม่ได้แค่ปกป้องชื่อเสียงประเทศเท่านั้น แต่ยังโชว์ให้โลกเห็นเลยว่า ไทยเรามุ่งมั่นที่จะรักษาสันติภาพและอธิปไตยบนพื้นฐานของความจริง สรุปง่ายๆ งานนี้กัมพูชาพยายามเล่นบทเหยื่อ แต่กลายเป็นโดนไทยหักล้างกลางเวทีโลก แถมยังได้เสียงเชียร์จากทั่วโลกอีกต่างหาก ต้องจับตาดูต่อไปว่าไทยกัมพูชาจะไปทางไหนต่อ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ ไทยเราได้แต้มเต็มๆบนเวทีโลกแล้วครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อน บอกเลยว่าข่าวนี้ดราม่ากว่าละครหลังข่าวอีก สวัสดีครับ